ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ประเดิมลีกสูงสุดเบลเยียมจูบิโลโปรลีกปรบมือ ได้ลงเล่นในยุคของออสการ์กาเซียกุนซือชาวสเปนคนใหม่ของ OH ลูเวน นะครับยังไงคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Football Station วันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตทีมเขาเรียกได้ว่าเป็นทีมในเครือเลสเตอร์หน่อยนะครับเป็นทีมน้องนะครับทางด้านของ OH ลูเวนและก็มีนักเตะไทยของเราอยู่อย่างศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับแนวรุกทีมชาติไทยวัย 21 ปีวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อยากจะฝากทุกคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ใครที่ติดตามอยู่ทุกวันก็ขอบคุณมากนะครับแน่นอนว่า เมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้เป็นการแข่งขันของลีกสูงสุดเบลเยียมเกมคู่ระหว่าง OH ลูเวนนะครับเปิดบ้าน King Power Dandrief นะครับรับการเยือนของเวสเตโล ซึ่ง ผลปรากฏว่าสุดท้ายทุกคน เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆคือเวสเตโลเนี่ยอันดับ15 OH ลูเวนเนี่ยอันดับ13และลูเวนเนี่ยแพ้คาบ้านนะครับ แพ้คาบ้านที่ดันเดนดริฟสเตเดียนเนี่ย0-2 ซึ่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตาได้ลงมานาทีที่71นะครับลงมาแทนที่ของ โยเลนดอมนะครับซึ่งเป็นตำแหน่ง เขาเล่นระบบ 3-4-3 นะลงมาเล่น วิงขวานะครับวิงแบ็คขวาอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสลงเล่นประมาณ 19-20 นาที นะครับซึ่งสถิติลงมาเนี่ย ทางฮูสกอร์เนี่ยเขาให้6คะแนนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเอานี่ให้ดูหน่อย นี่มีชื่อของนาที71นี่ครับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเห็นไหม นี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับ นาทีที่71เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นการ ผลงานของทีมไม่ดีแต่อย่างน้อยเป็นในทิศทางบวก positive ที่ศุภณัฏฐ์จะได้รับโอกาส เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนโค้ชนะมันก็เป็นการแบบ reset ทุกอย่างใหม่นะครับเพราะอย่างที่เคยมีประเด็นที่ผมเคยรายงานไปให้กับทุกท่านว่า ทางด้านของคุณท็อปแล้วก็ผู้บริหาร King Power เนี่ยไม่อยากจะซ้ำรอยให้ลูเวนโดนตกชั้นไปอีกเหมือนกับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น เขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเลยนะครับซึ่งในเว็บฟุตม็อบเนี่ย เขาก็ได้ออกมาให้คะแนนความสามารถของศุภณัฏฐ์นะครับที่ได้ลงเล่นนะครับ เมื่อวานก็ลงเล่นไป19นาทีนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ฟุตม็อบเขาให้ 6.2 คะแนนนะครับเป็นการประเดิมแมตช์แรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในฟุตบอลถ้วยที่ชนะ 5-0 เกือบมีแอสซิสต์นะ และก็นี่เป็นการลงครั้งแรกในฟุตบอลลีกและก็เดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตจะโอกาสจะมาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าซึ่งการแพ้คาบ้านของ OH ลูเวน แมตช์นี้เนี่ยทุกคน มันทำให้โอ้โหสถานการณ์ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับสำหรับลูเวนเนี่ยตอนนี้นะฮะ 13 เกมของ OH ลูเวนทุกคน 13 เกมของ OH ลูเวนเนี่ย ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 7 แต่แต้มยังไม่ห่างจากโซนปลอดภัยมาก ห่างไปแค่ 1 คะแนน 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวแพ้ไป 4 ก็ได้ต้องให้เวลาของออสการ์กาเซียไปแต่อย่างน้อย เป็น มุมที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ศุภณัฏฐ์ ได้ลงเล่น ในลีกสูงสุดของเบลเยียมครับนั่นก็คือจูบิเลอร์ เบลเยียมโปรลีกแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันไม่รู้อ่านกลัวอ่านไม่ผิดเบลเยียมโปรลีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็ อัปเดตเพิ่มเติมว่า ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเนี่ยก็จะมาช่วย ทีมชาติไทยนะครับในชุด คัดฟุตบอลโลกด้วยนะครับที่จะเจอกับทีมชาติจีนแล้วก็สิงคโปร์นะครับสำหรับเจ้าแบงค์นะก็เดี๋ยวรอดูกันรอติดตามกันต่อแต่ตรงๆนะ อันนี้ขออนุญาตแบบพูดเลยว่า ค่อนข้างที่จะหาดูยากหน่อย ลีกเบลเยียมอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับ แต่อย่างน้อย ก็เดี๋ยวรอดูนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ขออนุญาตส่งกำลังใจเชียร์โอเฮชลูเวนแล้วกันไม่อยากให้ตกชั้นและก็นอกจากศุภณัฏฐ์เนี่ยก็มีตัวที่เลสเตอร์ของเราปล่อยยืมไปครับนั่นก็คือนาธานโอโปกูกองหน้าชาวอเมริกา ก็ได้ลงเล่นด้วยนะครับในยุคของออสการ์กาเซียก็เดี๋ยวรอดูว่า ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาและทางด้านของโอโปกูเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ส่งใจเชียร์เจ้าแบงค์นะครับและเดี๋ยวรอดูฟอร์มที่กลับมาจาก โอเฮชลูเวนว่าจะเป็นยังไงในการช่วยทีมชาติไทยครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบายทุกท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ